ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีมิถุน ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีกุมในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีกุม ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีมิถุนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนเมษายนนี้และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักของคุณว่าในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันที่การงานของคุณกันก่อนนะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับชาวราศีธาตุลมในเดือนเมษายนนี้นับได้ว่าเป็นจุดที่ดีมากๆในความสำเร็จที่จะปรากฏขึ้นมาให้ชาวราศีธาตุลมก่อเกิดความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังในสิ่งที่คุณคาดหมายและในสิ่งที่คุณนึกคิดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏขึ้นมาทำให้คุณได้สัมผัสกับความที่คุณมีการวางเป้าหมายหรือการวางแผนว่าคุณต้องการความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจหรือการงานในสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่จะได้รับเกิดขึ้นนั่นเอง ถือได้ว่านะครับสำหรับในเดือนนี้นั้นจะมีความราบรื่นเกี่ยวกับในเรื่องราวของธุรกิจและก็การงานกันเป็นอย่างดีถ้าเกิดคุณนะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับการงานที่คุณอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือต้องการความสำเร็จอะไรบางอย่างก็สำเร็จนะครับเกิดขึ้นได้ตามเป้าและก็รวมถึงคุณจะได้รับนะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการยอมรับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเปรียบเสมือนกับการยกระดับในเรื่องของการงานการงานจะประสบความสำเร็จจะได้รับคำชื่นชมจะได้รับการเกื้อกูลและก็การสนับสนุนนะครับทำให้คุณเติบโตขึ้นหรือถ้าเกิดใครคาดหวังนะครับในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ก็จะมีโอกาสที่ดีในการที่คุณจะก้าวเข้าไปสู่ในจุดใหม่และก็ประสบความสำเร็จกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงนับได้ว่านะครับในเรื่องราวของธุรกิจและก็การงานประสบความสำเร็จกันเลยทีเดียว ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นในช่วงของครึ่งเดือนแรกไพ่ใบนี้สื่อถึงการได้รับการยอมรับการเป็นที่จับตามองกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการสมัครงานแล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จได้รับกันเกิดขึ้นเลยทีเดียวล่ะครับกับการที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองเพราะถือว่านะครับคุณเป็นที่จับตามองและก็เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมแก่ผู้คนเกิดขึ้นถือว่าคุณโดดเด่นกันเลยทีเดียวใครคาดหวังตำแหน่งหรือใครคาดหวังเป้าหมายความสำเร็จก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงนับได้ว่านะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั้นถือว่าองค์ประกอบไพ่ดีมากๆในการก่อความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณ ยิ่งในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็เช่นเดียวกันครับความสำเร็จก็ยังคงอยู่ความสำเร็จก็ยังมีเป้าหมายที่ดีเลยทีเดียวและสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่ก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ตามที่คุณสมหวังและก็สมปรารถนานะครับในสิ่งที่คุณนึกคิดนั่นเองเพราะถือว่าองค์ประกอบไพ่ทั้ง2ใบที่อยู่เคียงข้างกันนั้นถือว่าเป็นองค์ประกอบไพ่ที่ดีทั้ง2ใบนั่นเองครับเพราะฉะนั้นการที่ไพ่ที่ดีมาอยู่ร่วมกัน2ใบเท่ากับว่าความฝันที่คุณวางแผนการอยู่มันจะเป็นจริงเกิดขึ้นนะครับ ถึงบอกเลยครับว่าในเดือนนี้นั้นถ้าเกิดใครคาดหวังอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับธุรกิจและก็การงาน จึงจะเป็นจุดจังหวะที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้นะครับไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาสำหรับในเรื่องการเงินของชาวราศีธาตุลมนะครับถือว่าการเงินของคุณก็ยังมีการขับเคลื่อนเดินหน้าได้สร้างความสุขเกี่ยวกับการเงิน แล้วก็ในเรื่องราวที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับเงินที่คุณรอคอยอยู่ ก็จะมีโอกาสได้รับในสิ่งที่คุณคาดหวังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนะครับในเรื่องราวของการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับการนะครับการเงินของคุณนั้น ถือว่ามีความราบรื่น มีความสุข เท่ากับว่านะครับคุณสามารถมีเงินที่เข้ามาทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตที่มีความสุขสำหรับในเดือนเมษาได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว มีการใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือย มีการใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณนะครับต้องการเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นนะครับอาจจะมีรายจ่ายเยอะนิดนึงเกี่ยวกับการเงิน แต่สุดท้ายเงินก็เติมเข้ามาให้คุณมีความสุขกับการดำเนินชีวิตแบบลักษณะที่เรียกว่าใช้เงินไปแบบไม่ค่อยนะครับติดขัดอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะยังมีจุดของเงินที่เติมเข้ามาให้คุณสามารถซื้อความสุขให้กับตัวเอง และครอบครัวเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั้น ในลักษณะของการเงินของคุณ ถือว่าโดดเด่นกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับการได้ใช้ชีวิตนะครับหรือการเงินถือว่ามีความราบรื่น มีเกณฑ์การได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าการเงินของคุณถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการช่วยเหลือ ก็ถือว่าจะมีโอกาสที่ได้รับในเรื่องราวของการได้รับการช่วยเหลือกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังอาจจะดูตึงๆมือสักนิดนึงเพราะสถานการณ์ของไพ่เองมีความอึมครึมอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินนะครับของคุณนั้นอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าใช้จ่ายมือเติบในช่วงของครึ่งเดือนแรกจนทำให้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังดูเครียดกันเลยทีเดียวครับเกี่ยวกับรายจ่ายที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับยังเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเงินนะครับมีความตึงเครียดอยู่เงินที่คุณคาดหวังอยู่อาจจะไม่ได้ตามเป้าเกิดขึ้นนะครับในสิ่งที่คุณรอคอยในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็เลยเป็นจุดที่คุณอาจจะดูเครียดหน่อยเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็ยังสื่อถึงผู้มีปัญญาที่ดีถึงแม้จะเจอกับภาวะอึดอัดกดดันหรือสถานการณ์ที่ต้องแก้ปัญหาก็แล้วแต่แต่สุดท้ายบุคคลคนนี้ก็สามารถนะครับคลี่คลายทุกๆปัญหาและก็แก้ไขเกิดขึ้นได้เพราะเขาก็เป็นคนที่มีความรู้และก็แก้ปัญหาได้ดีนั่นเองจนในที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินที่อาจจะดูช็อตๆบ้างในช่วงของครึ่งเดือนหลังแต่สุดท้ายด้วยองค์ประกอบของไพ่ก็สื่อถึงว่าคุณก็ยังมีปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีนั่นเองจึงทำให้เป็นบทสรุปที่เรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนนี้เดือนเมษายนของชาวราศีธาตุลม ถือว่าเป็นในเรื่องราวการเงินที่ดีเลยทีเดียวครับในการที่จะทำให้คุณเองมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตอาจจะดูตึงมือในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็เป็นเรื่องปกติเพราะถือว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกคุณโหมเกี่ยวกับการใช้เงินอย่างเต็มที่หมดแล้วนั่นเองครับแต่ก็ถือว่าในสิ่งที่คุณใช้เงินไปก็มีจุดของการเติมได้อยู่และมันก็เปรียบเสมือนกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองเกิดขึ้นนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนเมษายนนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้ง2ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของคนโสดที่อาจจะดูนะครับเงียบเหงาอยู่ในชีวิตของคุณ คุณเองยังต้องเจอกับสถานการณ์ที่คุณจะรู้สึกว่ามีความโดดเดี่ยวมีความเงียบเหงาเกิดขึ้นเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะคนโสดมาที่บอกไปแหละครับว่ายังเป็นจุดที่คุณเองยังใช้ชีวิตอยู่โดยลำพังยังไม่มีใครเข้ามาหาคุณเพราะเปรียบเสมือนกับมันมีจุดของการกั้นขวางคุณอยู่ทำให้อุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นในการที่คุณจะรับคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับจะเริ่มคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นในช่วงของครึ่งเดือนหลังเพราะสถานการณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังเปรียบเสมือนกับการที่คุณเองนะครับจะได้รับโอกาสที่ดีกับการได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นถึงแม้นะครับก่อนหน้านี้คุณยังโสดอยู่แต่ก็จะมีโอกาสในการที่คุณจะได้พบเจอกับใครที่เข้ามาชอบหรือนะครับเข้ามาทำให้คุณเองหลุดพ้นจากความเศร้าโศกหรือนะครับความทุกข์หรือความโดดเดี่ยวกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเป็นผลนะครับที่ทำให้คนโสดเองก็มีโอกาสที่คุณจะสละโสดเกิดขึ้นได้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองเช่นเดียวกันครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะเป็นสถานการณ์ของความตึงเครียดคุณรู้สึกเงียบเหงาคุณรู้สึกไม่ได้ดั่งใจเกี่ยวกับคนรักหรือมีคนรักก็เปรียบเสมือนกับคนรักที่ไม่ได้มีบทบาทในชีวิตของคุณทำให้คุณรู้สึกว่าถึงมีก็เปรียบเสมือนกับการที่อยู่โดดเดี่ยวเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นมันก็เปรียบเสมือนกับความรักที่ดูจืดชืดจืดจางหรือกับการดำเนินชีวิตที่ไม่ค่อยมีความสุขกันสักเท่าไหร่เกิดขึ้นนั่นเองครับนะครับก็ต้องรอคอยอยู่นะครับเพราะว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั้นก็จะมีรูปแบบของความรักที่จะดีขึ้นเองตามลำดับเพราะเปรียบเสมือนกับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ดูตึงเครียดอยู่ก่อนหน้านี้ก็จะได้รับสถานการณ์ที่คลี่คลายเกิดขึ้นได้มากกว่าเดิมในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเอง จึงเป็นบทสรุปที่เรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนนี้ด้านความรักของชาวราศีธาตุลมไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะทำให้คุณเองไม่ค่อยมีความสุขกับการดำเนินชีวิตในเรื่องรักสักเท่าไหร่แต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังความรักก็จะราบรื่นขึ้นมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะครับที่จะทำให้คุณเองได้พบเจอกับคู่รักนะครับเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคนโสดหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีการประสานความเข้าอกเข้าใจกันได้มากขึ้นกว่าเดิมในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีมิถุน ในเดือนเมษายนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนเมษายนนี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องการงานของคุณนับว่าเป็นจุดจังหวะที่คุณเองมีโอกาสในการที่คุณจะเติบโตขึ้นเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นเกี่ยวกับธุรกิจของคุณนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าในเรื่องการงานของคุณจะเป็นรูปแบบของการงานที่ขับเคลื่อนได้ดีเลยทีเดียวมีอนาคตกันเลยทีเดียวล่ะครับส่วนในเรื่องการเงินอาจจะดีนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกแต่มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ใช้จ่ายเกี่ยวกับการสร้างความสุขให้กับตัวเองเกิดขึ้นซะส่วนใหญ่มันก็เลยกลายเป็นลักษณะของการที่ใช้จ่ายมือเติบมากกว่าปกตินะครับแต่ก็ยังดีครับในลักษณะของการเงินที่ยังมีคอยเติมให้อยู่มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่ายังมีเงินให้คุณได้ใช้เกิดขึ้นนั่นเองแต่พอในช่วงของครึ่งเดือนหลังด้านการเงินก็ดูช็อตๆหน่อยเพราะดูแล้วจะเป็นการที่จ่ายเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับในช่วงของครึ่งเดือนล่างทำให้ช่วงของครึ่งเดือนหลังก็ดูตึงมือสักหน่อยแต่สุดท้ายก็เอาตัวรอดเกิดขึ้นได้นะครับส่วนในเรื่องของความรักก็ยังอยู่ในทิศทางที่อาจจะดูตึงๆเครียดๆหน่อยในช่วงของครึ่งเดือนล่างและก็ค่อยๆดีเกิดขึ้นในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเอง จึงเป็นบทสรุปภาพรวมที่เรียกได้ว่านะครับสำหรับชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้ก็ถือว่ายังเป็นจุดจังหวะที่ถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับในเดือนเมษายนนี้โดยเฉพาะการงานเป็นจุดที่ดีเลยทีเดียวนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ